ตรงนู้นน่าจะพอแล้วแหละมันยังไม่ได้ไล่ดินลงอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องเสียงวนอีก ปัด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 มันยังไม่ได้มันต้องไล่เหรอเราจะแก่เข้ามาเขาไม่รู้ว่าเขาวิ่งกันสูงแค่ไหน
กับกล่าวสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ อ้าว อ้าว
ถ้ามันถอยให้พ้นได้นะเนี่ย
มันเปียก ดินมัน
ไม่ถ้ามันถอยให้พ้นนั่นมันก็ลงได้นั่นแหละเนี่ย
<coughs> พี่เหลาระวังเด้อ
แต่แล้วมันไม่เปิด เปิดเครื่องได้แล้วเนี่ย
ฮะ ต้อมครับจมนิดเลย
รถนี้แม่งเอียงเอียงขาแล้วแม่งล้อข้างซ้ายลอยตลอดเลย
ไม่เหลือ นี่เขาจะให้เสริมใหม่ครับนี่ พี่ต้อมว่าจะถอยลงไปถอยถอยหลังลงไปแล้วแย่แย่เข้าแย่เข้าเขาไม่ให้เอาต้นไม้ออกครับ มันเป็นดินเปียกไง ไม่ถ้ามันหลุดนี่ได้มันก็โอเคเลยนะเนี่ย
ถ้ามันหลุดถ้ารถไถผ่าน
ปาดลงอีกเหรอ
มันก็ นี่ใครดันดินแห้งเนี่ยลงไปเลยดันเนี่ยทำทางตรงนี้ ทางซ้ายมันจมไม่เป็นไรเพราะรถมันจะลงไปนี่แล้วอย่าให้ฝั่งขวามันจมถ้าลงมันก็มันไม่ลง เนี่ยดันดินแห้งเนี่ยลงไปเลยแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดันนี่ดินนี่ลงไปก่อน
ใช่ดันตรงเนี้ยลงไปข้างล่างเลยแล้วก็ดันตรงเนี้ยแล้วรถก็จะลงตรงเนี้ย
ระวังเด้อพี่เหลา ลืมบอกว่าให้ต่อข้างหลังก่อนแล้วค่อยมาต่อข้างหน้า จะได้ง่าย นี่ครับถ้าจมแบบนี้ ต้องเปิดข้างครับเพราะมันเป็นงานเหมา ต้องเปิดข้างครับ
เอาดินเหนียวด้วยนะ
ดินเหนียวด้วยแต่ประเด็นนะ <laughs> ไม่มันจะหลุดแล้วเด้นี่ มันยุบก่อน
ไม่น่าน่าจะดิ้นนะมันพ้นมันไม่พ้น เพราะหน้าเหยียบแล้ว ระวังระวัง ขึ้นเลย งัดประมาณขึ้นไปทีประมาณ งัดเลย
นี่เรียกงัดตรง
งัดแค่พี่เบอร์น่ะ ว้า
เราดึง
อันนี้
ดึงเลย
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนสิ
คุณก็ไปบอกอาจารย์ชูตักกินอยู่นี่แล้ว
เอาก็หาเทตรงนี้บอกตาบอกว่าจะพึ่งเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
หาเอ้ย แค่นี้เอาต้อมไม่อยู่หรอก
สำคัญมันจะลงไหมประเด็นนั้นดินเหนียวอีก
ตรงนั้นตรงนั้นจีบเลย
ถีบเลย ถีบนั่นแหละเออนั่นแหละถีบเอก
ตามนั้นมันจีบอยู่แล้ว
ถีบถีบเลย เอก เอก
มาดิลูกเออ
ฮบ โอ้ยท่อท่อเนี่ยดีเลยต้อม
ลงไหมเนี่ย
ยกได้อยู่
ลงไหมเนี่ย
เดี๋ยวยกโซ่ออก
<laughs> ดินเหนียวอีกเออ
ปลาโซ่มาไหมต้องลาก
ไม่ลากโซ่ไปไหนหรอ
ตรงนู้นดินน่าจะพอแล้วมันยังไม่ได้ไล่เขาจะเอาสูงซ้ำไหนก็ยังไม่รู้
ลงมาข้างล่างได้ไหมเนี่ย ผมเอาลงมาเนี่ย
ลงได้ไม่มีกระเด้าหรอก
นะ
มีกระเด้าหรอก
ลงทรายอย่างนี้ด้วย
ค้อนเขาก็ตีตี หัวจะหลุด
ไม่แบกจะแดกอะไรครับงานนี้
ครับสวย
ดีดไหมพี่
ฮะ
ดีดไหมโดนรถไถลงมา
เอารถไถดันลงเอารถไถลงล่าง
เดี๋ยว จะทำก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เราก่อน
ไปดูกันนะ
จะถ่ายอะไรแต่รูปเจ้าตู
ดีดน่าจะไปอยู่มั้งมันไม่ได้ล็อกล้อหน้า แม่งไอ้กัวเสาเบี้ยววะ
น่าจะได้อยู่
เสามันจะเบี้ยววะวะ
อันทรงเลยไม่ได้เหรอ
โอ้ปันว่ามันสิไหว จมปันนี่
ยกล้อเลย
ยกเลยพี่เดี๋ยวเอารถไถลงมา
ยกยกกันยกกันยกไปดีดีเอาตั้ม
ดีดไม่ขึ้นแล้วดีดยังไงก็ไม่ขึ้น
ฮะ
ดีดยังไงก็ไม่ขึ้น
เทก่อน เดี๋ยวกูลากมันขึ้นเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ดินออกหมดแล้ว
เออดีว่ะ
พอลงน้ำลงน้ำ
ปันว่ามันจะลงได้ ลงไม่ได้หรอกตั้งฉากปันนี่
มันต้องเอารถไถไอ้นี่
อะไรไม่ลงได้ลงไม่ได้ลง
ลงไม่ได้บอก
เอารถไถลงมาข้างล่าง
มันต้องเอารถไถมันนะนี่
ไปลงไป
มันต้องปาดลงอีกมันเป็นบัตรเดี๋ยวให้พี่ยามถ่ายให้ครับ
มันเป็นบัก อ่ะ ตอนนี้ทีมงานก็มาจอดรอกันก่อนครับ เดี๋ยวให้เจ้าเอ็ก อ่าดัน เปิดทางให้รถต้อมก่อน เอ้ามามา ระวังท่อไอเสียระวังท่อไอเสีย ได้แล้วมั้งได้แล้ว เอามือ ไม่ได้ไม่ได้ดีดเอาดีกว่า พอพอพอดีดเอาดีดเอา ดีดเอาดีดเอา ไปไปไป พอพอพอ
งานยากแล้ว
เอาฝาขึ้นก่อน เห็นเท่าแก่เห็นเท่าแก่บอกคุยกับเขาแล้วว่าให้เขาต้นกล้วยออกให้
หัวหน้า
เราบอกพี่เนาะพี่ก็ไม่บอกพวกผมหรอก โทรมาหาพี่เมื่อกี้ แล้วก็เราก็
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
ในความคิดพี่ทีแรกก็จะลงเหมือนกันแหละ ทำทางเสร็จอะ เนี่ยไอ้เอ็กตรงเนี้ยต้องทำ slope เพื่อรถลงมาได้ใช่ไหมเราก็ดำ
มันต้องเสียสละช่องหนึ่งแล้ว มันต้องเอาดินแห้งมาเนาะ
ดำเป็นแนวเนี่ยช่องเนี้ย ต้อง slope ช่องนี้เลย เพราะว่ารถตรงเนี้ยมันมันจ้อเกินใช่ไหม
ไม่แรกพี่ต้อมมันจะหลุดแล้วถ้าหลุดมามันมาได้เลยเนี่ยมาติดบากอยู่นี่ก่อนอ่ะ
ก็ดินมันเปียกเนาะดินตรงเนี้ย
กำลังจะบอกพี่เหลาเลยพี่เหลายังไม่ต้องให้พี่ต้อมลงเด้อไม่ทันแล้วปาดลงแล้ว
อ่ายก ได้เอารถไถแต่ง
แนวก็คับแคบแล้วนะโอ้
ได้
มันต้องไล่ดินเข้า ถ้าเทมานุ่นเทไล่เทไล่มา
ดินเรามีแต่ดินเปียกด้วย
เอาเอาเอาแค่ยกยกแค่มันพ้นสายไฟก็พอ
เท่าแก่บอกว่าเอา ไอ้นี่ก่อนเอาไว้ก่อนตรงเนี้ย เขาบอก เดี๋ยวกลับมาจากโคกใหญ่ค่อยมาค่อยมาเทให้เขาแล้ว
ที่ไหน
เขาบอกเขาโทรมาแล้ว
ตรงไหน
เมื่อกี้นี่
ตรงไหน
โทรมาช้า นี่กำลังจะออกบ่อโทรมามาถึงที่นี่เจอต้อม
ได้ไหม ตามถอยได้ได้พอพอพอพี่ตั้มพอเดี๋ยวมันจะดีดกลับ ลงลงลง มันจะดีดกลับรถมันจะดีดกลับ มันไม่ได้มันไม่ได้ พอพอ วางลงเลย อำได้มา
เลื่อนเลื่อน เอาไปเองเอาไปเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยกเลยยกเลย เอายกยก
ได้อยู่ ไปไหม ยกอีกสุดยัง ยกเลยยกเลยอามอามเดาดินยัดล้อดังดังเข้ามาดังเข้ามา ดังเข้ามา ดังเข้ามาดังเข้ามา
ลงก่อนรับลงก่อน รับรับลงก่อน
ตั้มลงเลย เดาเดาเดาให้มันค้ำล้อลอย เดาให้ค้ำล้อลอยเดาดินใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ขึ้นลอยไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พอพอ
มันเลื่อนล้อฝั่งนู้นมันเลื่อน
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเดาให้ล้อลอยเดาดินใส่
เดี๋ยวจะเอาดินยัดเดี๋ยวจะเอาดินยัด
ไม่ไหวไม่ได้แล้ว คำเดาดินใส่เอา คำล้อลอยเดาดินใส่
ดีก่อนดีก่อน
อาจจะขึ้นไหม ถอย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  ถอยเด้อ
มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนปูน
เอา เรียบร้อย ขึ้นเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย ตามมาวันเล็กคาดเข้าด้วยด้วยโอ้หมดแรงว่ะ
พร้อมแล้วไป
เล็กแซ่เล็กแซ่ โอ้ ต่อมาขึ้นได้แล้ว โอ้ เล่นอะไรเนี่ย ขึ้นยัง เล่นอะไรเนี่ย
ฮะ
หมดแรงเลย
โอ้ยเราตันอีกแล้ว
อ่ารู้สึกยังไงครับ
โอ้โหเราเดี๋ยวเสร็จเลย
ก็ไม่พูดถึงอะโหลดแป๊บเดียวเสร็จอยู่แต่ว่าพี่โหลดทุกคลิปอะถ่ายเสร็จพี่โหลดเลย
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนเป็นซี่เรียบร้อยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ